จากภาพมุมกว้างนำมาแต่งใหม่โดยเน้นสินค้า แบบนี้ด้วยแอป PicsArt ค่ะ กดเข้าไปในแอปเลย กดไปที่บวกแล้วเลือกรูปทั้งหมด เลือกรูปที่จะแต่งมาหนึ่งรูป แล้วหาเมนูสติกเกอร์ พิมพ์คำว่า phone เลือกรูปโทรศัพท์ที่เราชอบมาหนึ่งรูป ขยายและจัดวางในมุมที่ต้องการค่ะ ไปที่เมนูเพิ่มภาพถ่าย แล้วเลือกรูปเดิมมาเลยค่ะ ขยาย เอาแต่ตัวสินค้าเพื่อที่เราจะเอาสินค้าไปไว้ในโทรศัพท์ที่เราเลือกไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะบังรูปโทรศัพท์เห็นไหม ไปที่ขนมชั้นค่ะ กดคำว่าเลื่อนลง รูปก็จะไปอยู่หลังโทรศัพท์ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก เหลือแต่สินค้าขยายให้อยู่ในกรอบสวยงามค่ะ เพียงเท่านี้ก็กดเซฟครูณัฐสอนสร้างภาพ ตัดต่อแนวตั้งสร้างรายได้